ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ <coughs> บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมาชมตัวยกเสาเข็ม ตอกเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ตัวตอกตัวเจาะนะ จะเป็นตัวยกนะครับท่านผู้ชม เดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมไปชมว่ามันยาวมันใหญ่ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม โน่นที่มองเห็นไกลๆ โน่นนะครับ กำลังทดสอบกันยกขึ้นยกลงอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวสมบัติจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่ามันสูงมันยาวขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นี่กำลังทดสอบยกขึ้นครับท่านผู้ชม ณ ริมฝั่งโขงเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ที่ไหนนะ อันนี้มาจอดที่ริมฝั่งโขง รถเทรลเลอร์เพิ่งมาลงนะครับ มาลงก็เพิ่งจะประกอบกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวยกครับท่านผู้ชม ก็คือตัวยกเสาเข็ม เสาตอกเสาเข็มนั่นนะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ตัวยาวครับ พี่น้อง อยากจะเอาภาพนี้มาฝากท่านผู้ชม เป็นยังไง งานตอกเสาเข็มก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับ ก็เลยเอาภาพนี้มาฝากนะครับ สำหรับตัวเจาะกับตัวตอกนั้นยังมาไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม กำลังเดินทางอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คงจะ น่าจะตอกอาทิตย์นี้นะ คอยดูน่าจะตอกอาทิตย์นี้แหละนะครับท่านผู้ชม สำหรับเสาเข็ม เจาะเสาเข็มนี้นะ โน่นครับ เขากำลังทดสอบความสูงของตัวยกอยู่นะครับ สูงมากๆ ครับท่านผู้ชมครับ สูงจริงๆ เลย ขนาดเสาธงที่อยู่ข้างหลังนี่ว่าสูงแล้วนะ แต่อันนี้ยังสูงกว่า ไม่ได้ครึ่งของเสานี้ด้วยครับท่านผู้ชม แต่เขาคงจะไปยกเสาในน้ำโขงนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม ถึงเอาตัวใหญ่ตัวยาวขนาดนี้ เป็นล้อตะขาบนะครับท่านผู้ชม สำหรับโครงการตอกก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 อยู่ในช่วงตอกเสาเข็ม เจาะเสาเข็มนะครับ ก็งานเขาก็เพิ่งจะเริ่มนะครับ งานก็ติดอันโน้นติดอันนี้นะครับ แต่ทีนี้ก็คงจะได้แล้วล่ะ บ่าวสมบัติก็คิดว่าน่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้ หรืออาทิตย์หน้าก็คงเห็นตอกเสาเข็มแน่นอนครับท่านผู้ชม นี่ครับ บ่าวสมบัติจะพาท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆ นะครับท่านผู้ชม ดูใกล้ๆ เลยนะครับ โอ้
เป็นรถอะไรครับเนี่ย
รถเจาะ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นตัวเจาะหรือเป็นอะไร
ตัวยก
อ๋อ ตัวยก เป็นรถยก ยกของหนักๆ อย่างนี้นะ
ใช่ ใช่
อ๋อ แล้วตัวเจาะยังไม่มาเนาะ บ่าวสมบัติก็เอาภาพบรรยากาศนี้มาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม โน้นก็จะเป็นลำน้ำโขงนะครับ เอาภาพล่าสุดนะครับ อันนี้จะเป็นรถยกนะครับท่านผู้ชม เพิ่งเอาลงหมาดๆ ลงจากรถเทรลเลอร์หมาดๆ เลยนะครับ อันนี้ก็ดูแล้วจะเป็นรถใหม่ด้วยนะครับ รถยกตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เอามางานนี้โดยเฉพาะหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ตัวยาวนะครับ คงเอาไปยกเสาอะไรต่อมีอะไรในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ตัวยาวด้วยนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นสัญลักษณ์นะครับ ธงปลิวไสวอยู่ข้างบนโน้นนะครับ ริมฝั่งโขงนะครับ ตรงนี้เลยที่จะเจาะเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม เราก็คอยติดตามนะครับ แต่ว่าตัวเจาะกับตัวตอกยังไม่มานะครับ คงจะอยู่ในระหว่างการเดินทางหรือยังไงนะครับท่านผู้ชม เราก็คอยติดตามกันนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นตัวยกนะครับท่านผู้ชม ตัวยกของอะไรตามนี้อะไรต่างๆ มากมายนะครับท่านผู้ชม นอกจากเสาเข็มแล้วก็คงจะมีอย่างอื่นด้วยนั่นแหละนะครับ แล้วแต่จะยกได้นะครับ ยาวๆ ครับ เอาไว้ยกเสาในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม ว่าอย่างนี้นะ ไม่รู้ยังไงนะครับ ขอให้ติดตามครับท่านผู้ชม ก็ความคืบหน้าการตอกเสาเข็ม ลงเสาเข็มก็เป็นระยะระยะนะครับท่านผู้ชม อันโน้นอันนี้มา อันนั้นมา ก็ช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม ก็น่าจะเหลืออยู่แค่ตัวตอกกับตัวเจาะนะครับ ตัวตอกกับตัวเจาะเดินทางเมื่อไหร่ มาถึงเมื่อไหร่ก็คงจะเริ่มงานได้ สมบัติคาดการณ์เอาไว้น่าจะอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้า ไม่เกินนี้นะครับท่านผู้ชม เราคงได้เห็นการตอกเสาเข็มแน่นอนครับท่านผู้ชม ตอกเสาเข็มสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ กลางลำน้ำโขงเลยครับท่านผู้ชม เป็นล้อตะขาบนะครับ รถตัวนี้เป็นล้อตะขาบ ดูแล้วบ่าวสมบัติดูแล้วใหม่ถอดด้ามเลย ยังไม่ได้ใช้งานมาก่อนเลย คงมาใช้งานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นของบริษัทอะไรนะครับ มันก็ใจอ่านไม่ออกนะครับ ตัวหนังสือสีแดงนี่นะครับ ค่ายนะ บริษัทอะไรนะครับ ก็ขอติดตามชมกันนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไงบ่าวสมบัติก็จะติดตามความคืบหน้า การก่อสร้างสะพานไทยลาว ช่วงการตอกเสาเข็มลงเสาเข็มนี้เป็นระยะระยะนะครับ พี่น้อง เพื่อไม่ให้ขาดตอนนะครับ บ่าวสมบัติก็จะรายงานทุกวันนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมนะครับ ติดตามชมเป็นระยะระยะเลย ทุกวันได้นะครับ ว่าวันนี้ได้อันนี้ วันพรุ่งนี้ได้อะไรนะครับ สุดท้ายก็คงจะเห็นการตอกเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยากจะเห็นนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าโครงการนี้พูดมาตั้งแต่ โอ้ 10 กว่าปีแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็น 10 กว่าปี เกือบจะ 20 ปีแล้วนะครับ กว่าจะถึงวันนี้ก็เดินทางมาไกลมากๆ เลยนะครับ ไกลแล้วก็ยังต้องมีอุปสรรคอันโน้นอันนี้นะครับ ไข้หวัด 2019 อะไรต่อมีอะไรมากมายนะครับ ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ งบประมาณก็ไม่รู้ยังไง ถ้าไม่งั้นก็งานนี้น่าจะไปไกลมากกว่านี้แล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ติดโรคภัยไข้เจ็บนี้นะ แต่อันนี้มันมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ก็เลยต้องเอาเงินงบประมาณในส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นไปนะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็เราก็คอยตั้งตารอคอยกันนะครับพี่น้อง พรุ่งนี้คงจะเห็นของใหม่กว่านี้นะครับ น่าจะเสาเข็มหรืออะไรจะมา ที่ตอกเสาเข็ม แล้วก็ที่เจาะเสาเข็มอะไรก็คงจะเดินทางมาถึงนะครับท่านผู้ชม คอยติดตามชมนะครับท่านผู้ชม ครับ คลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม